สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ เต้มงคลกิตติ์ชี้ หนี้ไทยก้อนโต ต้องลดเงินเดือนข้าราชการ เชื่อประยุทธ์อยู่ต่อจนไทยไปดวงจันทร์ มงคลกิตติ์ไลฟ์สด คำนวณหนี้ไทยก้อนโต แนะลดเงินเดือนข้าราชการ เชื่อลุงตู่อยู่ต่อจนกว่าส่งนักบินอวกาศไปดวงจันทร์ได้นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก มงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ โดยกล่าวถึงประเด็นหนี้ประเทศไทยที่จะต้องเจอต่อไปในอนาคต นายมงคลกิตติ์กล่าวว่า วันนี้ผมโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเป็นข่าว กรณีการอยู่ยาวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พบว่าพลเอกประยุทธ์ได้กู้หนี้ต่อไปในอนาคตจำนวนมากจนไม่มีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลคนไหนในอนาคตกล้าจะมาสารงานต่อ เพราะหนี้เยอะเหลือเกิน พอหนี้เยอะปุ๊บ ก็ไม่มีใครกล้ามาสารงานต่อ และไม่มีใครอยากมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแล้ว กลายเป็นลุงต้องเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป จนชั่วกัลปวสาน สงสัยลุงตู่จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี จนถึงประเทศไทยสามารถส่งนักบินอวกาศ สร้างยานอวกาศไปบินโคจรรอบดวงจันทร์ และลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้แน่ๆ คือประเทศไทยส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์ได้เมื่อไหร่ ก็แสดงว่าเราจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่สามสิบ ไม่ใช่ลุงตู่ได้เมื่อนั้น แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นายมงคลกิตติ์กล่าวต่อว่า ณ ปัจจุบันก่อนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะเข้ามาในรอบเลือกตั้ง หนี้สาธารณะของเราอยู่ที่ประมาณ หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น ล้านบาท แต่เมื่อสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังวิกฤตโควิด หนี้สาธารณะตอนนี้อยู่ที่เกือบ เจ็ดล้านเก้าแสนล้านบาท ที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งล้านล้าน ก็เพราะการออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้าน ผสมกับช่วงต้นปีที่แล้วจนถึงปีนี้ เราได้จัดงบประมาณขาดดุลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท ซึ่งสถานการณ์จริงจะต้องขาดดุลมากกว่านั้น ประมาณ หกแสน กว่าล้านบาท เนื่องจากเราเจอวิกฤตโควิด ประเทศไทยไม่มีรายรับ เราขาดหายไปสองจุดด้วยกันคือ หนึ่ง รายได้จากการท่องเที่ยว ประมาณปีละ สามล้านล้านบาท ซึ่งหายไปเต็มๆ ช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ารัฐบาล ราว สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท ก็หายไป สอง รายได้จากการส่งออกลดลงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สาม ล้านล้าน คิดเป็นภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปราว ห้าแสนล้านบาท ทำให้รายได้ที่ประเทศเราจัดเก็บได้น้อยลงไปประมาณ หนึ่ง ล้านล้าน พอดีกับหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นในช่วงกรกฎาคมถึงปัจจุบัน ซึ่งยังไม่รวมวงเงินซอฟท์โลนที่เราปล่อยกู้ให้กับเอกชนในช่วงโควิดประมาณ ห้าแสนล้านบาทอีกส่วนคือตัวเลขหุ้นกู้ ส่วนใหญ่เป็นเจ้าสัวกู้ ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยใช้เครดิตค้ำ ซึ่งณปัจจุบัน พรก.เงินกู้ยังไม่หมด น่าจะเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม แสนล้าน โดยช่วงประมาณกุมภาพันธ์ จะเริ่มพิจารณาว่าจะกู้เงินเสริมสภาพคล่องเท่าไหร่ โดยสถานการณ์โควิดรอบสอง เป็นประเภทสายพันธุ์ จี เอช เคลื่อนที่กระจายตัวเร็ว แต่ไม่แสดงอาการ รับรองว่าส่งผลต่อเศรษฐกิจ และคิดว่าสิ้นปีงบประมาณ หกสิบสี่ หรือ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้น่าจะเพิ่มขึ้นไปถึง แปดล้านหกแสนล้านบาท แต่หลังจากนั้นน่าจะทั้งปี หกสิบสี่ เต็มๆ รัฐบาลคงตัดสินใจกู้เงินสองส่วนคือ หนึ่ง วิธีคล้ายของเดิม พรก.เงินกู้ สาม ฉบับ หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท กู้เท่าๆเดิม แต่ต้องขาดดุลงบอีกกว่า เจ็ดถึงแปด แสนล้านบาทสอง ในส่วนของปี หกห้า ด้วย รวม สามล้านแปดแสนล้านบาท และเมื่อถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ กับวงเงินกู้เดิม ประมาณ สิบเอ็ดล้านสามแสนล้านบาท จี ดี พี คงจะเละ เปรียบเทียบจากปี หกสี่ คือ สิบหกล้านแปดแสนล้านบาท ก็น่าจะลดลงเหลือ สิบสี่ล้านห้าแสนล้านบาท ส่วน จี ดี พี ต่อหนี้สาธารณะ น่าจะทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน คือสิ่งที่เราต้องประสบพบเจอ ซึ่งหนี้ดังกล่าวไม่รวมหนี้ของประชาชน หนี้ครัวเรือน และหนี้หุ้นกู้ เอาเป็นว่าเราหนี้สินล้นพ้นตัวพอสมควร คงต้องขายนู่นขายนี่ไปเรื่อยๆ นายมงคลกิตติ์กล่าว และยังกล่าวว่า ฉะนั้นสถานการณ์ในอนาคตจนสิ้นปี หกสี่ถึงหกห้า ในสองปี หนี้ลุงตู่ก็คงสร้างไปประมาณ สิบเอ็ดล้านสามแสนล้านบาท หนี้ขนาดนี้ทำให้ผู้บริหารประเทศคนต่อไปต้องคิดหนักว่าจะใช้หนี้อย่างไร เพราะหนี้เยอะ ดอกเบี้ยก็เยอะ ถ้าดอกเบี้ยร้อยละ สองถึงห้า ก็ปีละกว่า สองแสนล้าน หรือ ห้าแสนล้านบาท แต่สถานการณ์เศรษฐกิจปีนี้ต่อให้กระตุ้นไปก็จะจัดเก็บภาษีได้ไม่เกิน สองล้านสี่แสนล้านบาท แต่มีรายจ่ายประจำประมาณ สามล้านสามแสนล้านบาท ถึง สามล้านสี่แสนล้านบาท เราก็จะติดลบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะเราจัดเก็บภาษีได้น้อยลง ถ้าเรามีหนี้ถึง สิบสอง ล้านล้าน เราต้องจ่ายภาษีค่าพันธบัตรปีละ ห้าถึงหก แสนล้านบาท แปลว่าหนี้สินเราเยอะมาก ไม่ธรรมดา สุดท้ายถ้าหนี้เราเยอะขนาดนี้ คงต้องลดรายจ่ายประจำ ถ้าเรายังหาเงินเข้าประเทศไม่ได้ คือต้องลดเงินเดือนข้าราชการประจำ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วกันทั้งประเทศ ลดเงินเดือนสส สว ข้าราชการระดับสูง ต้องลดทั้งหมด เพราะรายจ่ายมีเยอะ รายได้มีน้อย จะไปไม่ได้ คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคต คือสถานการณ์ที่เราจะต้องเจอ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ